สวัสดีชาวเกมเมอร์ทุกคนนะครับ อยู่กับผมต้นรักเช่นเคยครับ วันนี้เราจะมาอยู่กันในเกม Eggy Go นั่นเองครับสำหรับเกมนี้ก็จะเป็นเกมมือถือแนววิ่งแข่งกันนะครับ ซึ่งตัวเกมเนี่ยจะให้เราทำการวิ่งแข่งฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆ แล้วก็เข้าเส้นชัยนั่นเองนะครับ เกมเนี่ยจะมีความคล้ายคลึงกับเกมFall Guys เลยนะครับ ใครที่เคยเล่นก็จะพอรู้เนาะว่าระบบเกมเป็นแบบไหนนะครับ อันนี้เนี่ยจะเป็นเกมจากทางค่าย NetEase ด้วยนะครับ ภาพเกมก็อย่างที่เห็นได้ว่าภาพสวยมาก แล้วก็ตัวละครเนี่ยจะดูแบบหน้าตาน่ารัก ตลกตลกนิดนึงนะครับ เกมตอนนี้จะเปิดให้เล่นอยู่บน store ฟิลิปปินส์นะครับ อยู่ในช่วงทดสอบเท่านั้นนะครับ ใครที่สนใจเนี่ยลิงก์โหลดจะอยู่ใต้คลิปครับ เล่นได้ทั้ง iOS แล้วก็ Android เลยนะครับผมนี่ฮะประมาณนี้นะ เราวิ่งมาตรงนี้นะครับ เราก็จะเจอคนอื่นๆด้วยนะครับเนี่ยเห็นไหมคนที่เขาวิ่งเล่นอยู่ในตัวเมืองประมาณนี้นะครับ เราสามารถที่จะแบบกดพิมพ์คุยทักทายอะไรเขาได้นะครับ ประมาณนี้ ทีนี้เดี๋ยวผมพาไปดูในส่วนของบรรยากาศการเล่นตัวเกมกันดีกว่านะครับ ก็ในส่วนของเกมเนี่ยนะครับจะมีโหมดตามนี้ครับ มีโหมดคลาสสิกนะครับ มีโหมด Prime Party แล้วก็มีโหมดตรงนี้ Party Mode ตรงนี้ด้วยนะครับผมก็ลองเลือกดูนะครับ ส่วนโหมด Prime Party เนี่ยมันยังไม่เปิดปลดล็อกนะครับ เพราะว่ามันจะปลดล็อกตอนเลเวล9เดี๋ยวผมจะเล่นเป็น Classic Mode แล้วกันนะครับ ก็กดเลือกได้ว่าเราจะเลือกแบบโซโล่หรือว่าแบบทีมนะครับ ผมจะเลือกเป็นแบบโซโล่นะฮะ พอเสร็จแล้วนะครับ ก็กดเข้ามาตรงปาร์ตี้ตรงนี้นะครับ มันก็จะสุ่มหาแมตช์ให้กับเรานะครับ ซึ่งในแต่ละแมตช์เนี่ยจะมีการเข้าไปแข่งขันทั้งหมด 21 คนด้วยกันนะครับ แล้วก็จะมีการคัดเลือกเหลือคนน้อยลงน้อยลงเรื่อยๆนะครับ เพื่อที่จะแบบหาผู้ชนะเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้นนะครับผมประมาณนี้ ทีนี้ก็รอครับ เมื่อแบบมาทำการแบบหาแมตช์ให้กับเราอยู่นะครับ แล้วก็ทำการรอแค่นั้นแหละไม่มีอะไรนะครับผม เรียบร้อย อันนี้หาได้แล้วนะครับแล้วก็เข้าไปแข่ง มาแล้วจ้า โอเค นี่ครับลอยมาแล้วครับผม โอเคครับ คนที่ 21 พอดี แล้วตัวเกมมันก็จะสุ่ม map ให้กับเรานะครับ นี่นะ map นี้นะครับที่เราจะต้องลงไปแข่งขันนั่นเองนะมาจัดไปครับผม เวลาที่จะไปแข่งในแต่ละ map นะครับ มันก็จะมีการดาวน์โหลดแผนที่นะครับช้าเร็วก็ขึ้นอยู่กับอินเทอร์เน็ต แล้วก็ขึ้นอยู่กับเครื่องของแต่ละคนด้วยนะครับผม มาภาพเกมสวยเลยนะ ดูดิเห็นไหมฮะ ภาพสวยมากนะครับผม แผนที่นี้ผมยังไม่เคยเล่นว่ะ เกมมันมีแผนที่ค่อนข้างเยอะนะครับ จากตั้งแต่ตอนช่วงที่มันเคยเปิดทดสอบตอน store จีนมาก่อนนะครับ อันนี้ก็เป็น store ฟิลิปปินส์แล้วก็มีภาษาอังกฤษแล้วด้วยนะครับ ไปเลย let's go วู้ มาครับผม โดดโดดโดด สังเกตเห็นลูกที่มันเป็นคล้ายๆลูกเต๋าไหมฮะเนี่ยครับ อันนี้เนี่ยก็คือเป็นลูกที่แบบว่าเราสามารถวิ่งเก็บได้ครับ นี่ครับ แล้วก็โยนไปใส่คนอื่นๆได้นะ แบบนี้ครับผม โอเค มา วิ่งไป อุ้ยอุ้ยมันจะตกใส่ <laughs> ไปครับปึ๊บโอเคเราต้องค่อยๆปรับนิดนึงโอเคฮะโอ้โอ้นี่ครับ หลบหน่อยหลบหน่อย ไปครับอุ้ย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 น่า ชึบโอ้ my god โอเคสวย ไปครับผม มาครับหมุนได้นะครับมุมกล้องเราก็จะหมุนได้เรื่อยๆนะครับผมหมุนดูได้ตลอดนะฮะว่ามุมกล้องมันเป็นแบบไหนยังไงนะครับอุ้ยผมโดนไอ้เจ้าหมึกอันนี้ว่ะ วู้วู้โอเค สวยงาม มาครับ โยนไปนี่แน่ โดนหมึกเข้าไปมองเห็นป่ะเพื่อน มาครับ ชึบชึบชึบโอ้ไม่ไม่ไม่โอ้ my god โอ้ยอีกนิดเดียวเอง โอ้ตกอีกแล้ว เกิดมาตรงนี้พอดีเลยมาผมหมุนไปเลยนะครับเราสามารถหมุนแบบนี้ได้นะครับนี่ฮะเพื่อให้มันแบบไปเร็วขึ้นนะครับผม โอเคสวย ปึ๊บ หมุนไปโอเคถึงแล้วเอาละครับผมเข้ามาที่คนที่6นะฮะ ทีนี้ก็เมื่อเราเข้าถึงเส้นชัยแล้วนะครับคนอื่นๆเนี่ยก็คือเราก็สามารถที่จะแบบมาดูเขาได้ครับว่าเขาแข่งขันเป็นยังไงนะครับผมกดเลือกได้นะว่าจะดูคนไหนอะไรแบบไหนนะครับเห็นไหมฮะ กดเลือกดูได้นะครับผม ดูคนนี้ก็ได้หน้าตาน่ารักดี มันจะมีเป็นแบบชุดแฟชั่นอะไรเงี้ยนะครับให้เราแบบสุ่มได้นะครับเดี๋ยวผมค่อยพาไปดูนะฮะแต่ว่าผมสุ่มจนหมดเงินแล้วอะ พาไปดูเฉยๆแล้วกันนะครับว่ามีชุดอะไรบ้าง ไหวไหมน้อง น้องไหวไหมเหลืออีก6คนสุดท้ายครับผมมา น้องเขาเข้าไปแล้วครับมาต่อไปครับ เอาครับเอา นี่ครับผม คือตัวเกมเนี่ยมันจะมีระยะเวลากำหนดนะครับช่วงแบบถ้าเป็นเกมแรกเนี้ยนะฮะระยะเวลาก็จะนานหน่อยนะครับแต่พอเกมหลังๆเนี่ยมันก็จะเริ่ม น้อยลงน้อยลงเรื่อยๆนะครับประมาณนั้น เอาละครับหมดเวลาครบแล้วไม่ใช่หมดเวลานะครบ16คนพอดี นะครับนี่คัดเลือก นี่แหละโอเคเรียบร้อย เอาละครับแมปต่อไปโอ้แมปนี้ก็ไม่เคยเล่นว่ะ มาครับก็รอแผนที่โหลดแป๊บหนึ่งครับผม โอเคมาแล้วนี่ครับผม Stop Light ครับชื่อแผนที่นะฮะ เอาละครับเราจะไปถึงหรือเปล่านะฮะโอ้โหโคตรไกลเลยว่ะ ไกลมาก มาลองดู พร้อมลุย Let's go ไปเลย มาครับ โอเคฮะเราสามารถหมุนไปได้นะนี่หมุนได้แล้วผมหมุนไปเลยครับจะได้เร็ว วู้ฮู้เกือบเกือบอู้ยังได้อยู่สวยงามมาก ไม่น่าเชื่อว่าเราจะฟลุกได้ขนาดนี้ มาครับมาตรงนี้ดีกว่า ตอนนี้ผมมาคนแรกเลยเนี่ย ฮึบ สังเกตดูนิดนึงนะครับว่าที่มันเขียนว่าให้เรา go นี่ก็คือไปได้นะครับ เขียวๆเนี่ย go ไปได้ครับผม ส่วนแบบถ้าเกิดเป็นstop ปุ๊บเนี่ยควร stop รอก่อนนะฮะเพราะว่าไอ้เจ้านี่มันจะหมุนเห็นไหมเนี่ยครับมันจะหมุน ตอนนี้คือเราไปได้แล้วนะครับไปเลย อุ้ย อุ้ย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 ชึบ โอเคหมุนไป โอเคสวย ปึ๊บ โอ้ว้าวว้าวตกเหมือนเดิม รอบนี้ผมว่าผมไม่ผ่านแน่เลยว่ะ อึบ เอาละครับ อย่า ยังไม่มีใครเข้าโอ้ โหเฮ้ยโคตรโชคดีเลย โดนหมุนมาแบบนี้ครับผม โอเค ชึบ ต้องรีบไปต้องรีบไปอุ้ยอันตรายแล้วอันตรายอันตรายอันตรายไปเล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 ยหมุนกลับ ตกโอ้กลับมาที่เดิม ไม่นะ ยังไม่มีใครเข้าครับแผนที่นี้ยาก เอาอีกแล้วเหรอ ผมว่าผมไม่รอดแน่นอนว่ะแผนที่นี้ ชึบ ไป ไป ปึ๊บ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 โอเคเฮ้ยจะถึงแล้วจะถึงแล้วเว้ยเย้ถึงแล้วจนได้ โอ้นึกว่าจะไม่รอดแล้วนะฮะ ก็ดูคนอื่นๆครับรอต่อไปประมาณนั้นนะครับผม เอาแล้วครับเหลือ5คนสุดท้าย เอาน้องคนเดิมนี่หว่า <laughs> ชึบนี่ครับเขาเข้าไปแล้ว เข้าไปกับผมเลย เอาดิเพื่อนได้เปล่า อ่ะก็เอาบรรยากาศการแข่งขันคร่าวๆมาให้ดูประมาณนี้แล้วกันนะครับผมจะไม่เล่นต่อนะเดี๋ยวผมจะพากลับไปที่หน้าเมนูหลักของตัวเกมเลยก็แล้วกันนะครับกดออกมาได้นะครับแล้วก็กด Quit Game ตรงนี้นะแล้วก็กดโอเคนะครับผมอันนี้คือเราเป็นผู้เสียสละนะครับเราจะออกมาก่อนนะครับพอเสร็จแล้วก็กดตรง Home Screen ตรงนี้นะครับเพื่อที่จะกลับมาที่หน้าเมนูหลักของตัวเกมนั่นเองนะครับผม บรรยากาศก็นั่นแหละนะครับสนุกสนานกันไปนะครับโอ้ทำไมคนเยอะจังว่ารอบนี้แสดงว่าพวกนี้คือเขาแข่งเสร็จแล้วนะครับนี่ฮะเขาก็จะกลับมานะครับ ทีนี้เดี๋ยวผมพามาวิ่งมาดูตรงนี้ครับอันนี้จะเป็นร้านค้านะวิ่งเข้ามาร้านค้าครับเป็นร้านแบบขายพวกชุดเสื้อผ้าอะไรเงี้ยนะครับเนี่ย ชุดนี้ผมได้มาแล้วแต่ว่าชุดนี้ผมยังไม่ได้นะครับแล้วก็นี่ฮะมันจะมีให้เรามาสุ่มเห็นไหมนะครับใช้เงินสุ่มได้นะแล้วก็ได้ชุดพวกนี้เห็นไหมฮะ ชุดนี้ก็น่ารักเนี่ยดูดิ ชุดนี้ก็น่ารักเลยนะครับส่วนชุดนี้ผมได้แล้วเป็นชุดธรรมดามากเนี่ยอยากได้ชุดนี้มากเลยนะครับแล้วก็มีเป็นชุด limited ครับนี่ดูดิเห็นไหมอย่างเท่นะครับใช้แต้มที่เราสะสมเนี่ยซื้อได้เลยนะครับผมไม่ต้องสุ่มหรอกมั้งนะครับอันนี้หรือไม่แน่ใจว่าสุ่มหรือเปล่านะครับ นี่นะว่ามันมีราคาที่แตกต่างกันเว้ยผมว่าน่าจะแบบซื้อได้เลยนะเนี่ยเอ้ยอันนี้ก็น่ารักดีเนี่ย เราซื้อได้เลยเว้ยนะผมกดซื้อดูดิ นี่ซื้อได้เลย ไหนชุดที่เราซื้อมาเมื่อกี้นะครับแล้วก็กดเข้ามาดูตรงนี้ครับแล้วก็มาที่กระเป๋าแล้วก็เปลี่ยนชุดได้นี่ไงมาแล้ว shark น่ารักดีนะครับแล้วก็จะมีในส่วนอื่นๆนะครับพวกแบบเนี่ยแฟชั่นเห็นไหมใส่โซ่ตรงนี้นะครับผมอันนี้ก็ต้องสุ่มมานะครับแล้วก็พวกนี้ก็เช่นเดียวกันครับแล้วก็ต้องไปสุ่มมานะครับเพื่อที่จะได้มานั่นเองนะครับผมนี่น่ารักทีเดียวเชียว600ครับ แล้วก็นี่ฮะเรามีแบบนี้ครับเต้นอย่างนี้ได้นะครับ เป็นท่าเป็นท่าเฮ้ยไอคนนี้แม่งชุดทองดีว่ะมันน่ามาเต้นกับเราด้วยจุ๊บจุ๊บจุ๊บนี่แน่ชน เฮ้ยเขาจะเต้นไหนเราเต้นกับเขา นี่เต้นหน่อย <laughs> เกมก็จะมีประมาณนี้แหละครับคร่าวๆนะครับผมในส่วนโหมดอื่นๆนะฮะก็กดขยายเข้ามานะครับเอามาดู setting หน่อยนะครับ setting ก็ปรับได้นะครับนี่ฮะขึ้นอยู่กับโทรศัพท์ของแต่ละคนนะเรื่องเสียงเรื่องอะไรต่างๆก็มาปรับกันเอาเองนะครับผมประมาณนี้นะครับก็ในส่วนอื่นๆก็คงไม่มีอะไรแล้วล่ะนะครับก็ลองกดดูกันเองนะครับคลิปนี้เนี่ยผมจะเอาไว้คร่าวๆประมาณนี้ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรอการแจ้งเตือนในคลิปถัดไปด้วยนะครับไว้เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้เอาไว้เท่านี้จ้ะไปแล้วสวัสดีทุกคนครับ